สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับ
วันนี้เจอกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะพี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธ
ครับ ครับผม
วันนี้เราจะมารีวิว SK 125 นะคะ คันนี้จะเดินทางไปที่ไหนพี่โจ
คันนี้จะเดินทางไปยังอำเภอท่าศาลา
ว้าว
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นะครับ เราก็จะทำการจัดส่งกันเย็นนี้นะครับผม
ใช่ค่ะเรียกง่ายๆว่า
เพราะว่าพี่
<laughs> รีวิวเสร็จขึ้นเทรลเลอร์เลยนะคะ
ครับ แพนก็ไปดูเทรลเลอร์นะครับ พี่เทรลเลอร์ก็นั่ง
นางง้อยอยู่
รอเราก็โดนเติบนะครับผม
นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อยนะคะ แล้วก็ทีมงานมากๆเลย
ครับ
เอาง่ายๆว่าคันนี้คุณลูกค้าทำการสั่งซื้อสั่งจองออนไลน์ ไม่ได้มาดูตัวจริงของรถนะคะ
แมนครับ
เพราะฉะนั้นต้องขอขอบพระคุณที่ไว้ใจให้บางนาแทรคเตอร์ดูแลรถนะคะ
ใช่นะครับผม ครับ
คันนี้เราจบการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในราคา 1,750,000 บาท
ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า 1,750,000 บาท บางนาแทรคเตอร์จัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าของเราขนาดไหน พี่โจเชิญค่ะ
ครับผม
หากินง่ายๆเลย
ไปใส่ครับเชิญไปใส่ครับ
เร็วๆค่ะ พี่โจเชิญเลย เดี๋ยวนี้ออกก่อนนะ ให้พี่โจเป็นพิธีกรไปก่อนแม่
ยังนั่นถือยังอะไรไปน่ะ นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาดูระบบช่วงล่างกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับคันนี้มาที่แรกนะครับ เป็นใบแท็ก 50 เซนนะครับหรือว่าเป็นใบแท็กระบบมาตรฐานมาทีเดียวนะครับ ญี่ปุ่น นะครับ มาจากเริ่มแรกนะครับจะมีใบแท็ก 50 เซน 60 เซนแล้วก็ 70 เซนนะครับสำหรับขนาด 12 ตัน 10 ตัน แล้วก็ 13 ตันครึ่งนะครับ อันนี้เราทำการเปลี่ยนใบแท็กให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ คือระบบช่วงล่างนะครับ ก็คือเปลี่ยนใบแท็กให้คุณลูกค้าต้องการใบแท็ก 70 เซน เราเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ เฟรมนะครับ เราเสริมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่นะครับ เราเสริมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ เช็คให้ท่านใหม่ไม่ว่าจะเป็น roller carrier แล้วก็ระบบตัวเดิน
ครับผม
ตัวเดินเราเช็คอะไรให้ท่านบ้างนะครับ ก็คือ1ระบบน้ำมันก็คือต้องเปลี่ยนถ่ายท่านแน่นอน แล้วก็ระบบ รั่วซึมของซีลกุ๊กตัวเดิน
ครับผม
ครับเราก็ทำการตรวจเช็คว่าน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมถ้าต่ำก็แสดงว่าซีลกุ๊กท่านรั่ว
ครับผม
เราก็ทำการเปลี่ยนในท่านใหม่ นะครับเถิบขึ้นมานะครับเถิบขึ้นมาจากช่วงล่างครับ ก็คือเทิงบักแอลขึ้นมาน้องเอิร์ธ
ใช่แล้ว
เทิงบักแอลเขาตรงไหนนะเทิงบักแอล นะครับ
เอวแล้วเช็คยังไงเวลาเช็คเอวรถให้คุณลูกค้า
นะครับเวลาเช็คเอวรถนะครับ ก็คือถ้าเอวมันหลวมนะครับท่านอยากจะรู้ว่ารถท่านเอวหลวมไม่หลวมนะครับ สังเกตง่ายๆท่านยืด boom arm มุ้งกี่ให้สุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้คนใดคนหนึ่งนะครับ ไปขย่มที่ปลายมุ้งกี่นะครับ แล้วท่านก็กดลงอย่างนี้ครับ ถ้ามันนุกดิกนุกดิกอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าเอวหลวมนะ ถ้าท่านกดลงตึกแน่น ตรงนี้ไม่ขยับก็แสดงว่าเอวของท่านแน่น ไม่ใช่ว่าท่านขึ้นไปโยกอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าโยกซ้ายขวามันเป็นช่องห่างของเฟืองนะครับ มีหลวมทุกคันครับรถใหม่ก็หลวมนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเอวหลวมทำยังไงจ๊ะยืดเอวไป ยืดมือไป
ทำไม
เอวหลวมมันจะเป็นยังไง เอวหลวม
พอดีเอวฟิตอะทำไม่ได้ โทษทีนะเอวมันฟิตอะแกนะ
อย่าไป repair ตรงนั้นเด้อ
แล้วคุณผู้ชมช่างเราก็ทำการตรวจเช็คนะคะ
ครับ
ถ้าเอวหลวมมากๆเราเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนวงแหวนใช่ไหม
ก็คือตัวเช็คกันใหม่ เราก็เปลี่ยนวงเดือนนะครับเปลี่ยนวงเดือนเอว
วงเดือนวงแหวนประสัน
แต่ถ้าไม่หลวมเราก็ทำการใส่จาระบีให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยจาระบีที่เราเติมเข้าไปนะครับ เราจะเติมไปเท่ากับจำนวน 10 กิโลนะครับ ก็พูดง่ายๆครับ 5 กิโลถึง 10 กิโลนะครับในการใส่เข้าไปนะครับ ในระบบช่องเฟืองสวิง นะครับ
โอเค
ใส่เข้าไป
ค่ะ
นะครับฐานวางรองเท้าเช่นเคย
แล้วก็ ใช่ค่ะติดตั้งให้ส่วนสีสันนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปอยากจะได้สีอะไรบอกมาได้เลยเรามีชาร์ตสีให้เลือกนะคะ
ครับ
คันนี้เราบอกไปแล้วว่าเป็น SK 125 แต่ตามใจคุณลูกค้าค่ะจัดหนักจัดเต็มให้จะติดเป็น140ก็ได้นะคะว่ากันไป
ติดไป135 ได้ไหมครับ
ได้ค่ะว่ากันไปนะคะอันนี้คุณลูกค้าต้องการเป็น140นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ส่วนแผงข้างด้านนี้เราก็ทำการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อน
ใช่ครับ
ค่ะภายในตรวจเช็คอะไรบ้างคะพี่โจ้
ครับระบบภายในครับเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแบตเตอรี่
ใช่ค่ะตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ
ครับแบตเตอรี่นะครับอันนี้คันนี้เป็นแบตเตอรี่ติดรถมานะครับก็คือยังดีอยู่นะครับไฟก็ยังสปาร์ตตุ๊บตับเราก็ใส่แบตเตอรี่เดิมเข้าไปนะครับแล้วก็เช่นเคยครับระบบตะแกรงนะครับเราทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยหม้อน้ำอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็ oil ไฮดรอลิกทำการตรวจเช็คให้ท่านนะครับอัดฉีดหม้อน้ำทำการล้างให้ใหม่นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้เช่นเคยครับอันนี้คือหม้อพัก ของ หม้อน้ำนะครับหรือว่าตัวพักน้ำหรือว่าหม้อพักน้ำนะครับอันนี้แนะนำนะครับสำหรับคุณลูกค้าไม่ใช่ว่าท่านตรวจเช็คน้ำนะครับในหม้อน้ำท่านจะมาเปิดตัวนี้ตัวนี้ไม่ยุบท่านจะไม่ตรวจเช็คที่หม้อใหญ่ไม่ใช่นะครับท่านต้องทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพราะว่าบางทีตัวนี้ไม่ยุบแต่บางทีหม้อน้ำใหญ่ยุบนะครับก็คือแนะนำให้ท่านตรวจเช็คที่หม้อน้ำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับส่วนแผงที่น้องเอิร์ธบอกไปนะครับเราทำการเจาะให้ท่านเพื่อให้มันเป็นรูนะครับผม
ครับผม ครับผมในส่วนของสีสันนะคะอย่างที่บอกไปเห็นไหมคะคุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะแถมด้วยโลโก้นะคะบริษัทบางนาแทรคเตอร์เป็นสติกเกอร์อย่าง <laughs> เป็นสติกเกอร์ 3M อย่างดีนะคะทั้งโลโก้ของโกเบลโก้แล้วก็โลโก้บางนานะคะ
ครับ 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 ถ้าท่านไม่ติดได้ไหมครับท่านไม่ติดได้ไหมได้ครับ
คันนี้ ได้อันนี้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะอยากจะติดเป็นโลโก้บริษัทตัวเองหรือว่าเป็นชื่อตัวเองก็ได้ได้หมดนะคะแต่นี่คุณลูกค้า
ครับ ใช่ครับ
ให้ติดเป็นบางนาไม่ใช่อะไรนะคะ
ครับ
ประกาศให้ชาวบ้านเขารู้ว่าคันนี้ซื้อจากบางนาแทรคเตอร์นะเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างงี้
ถูกต้องครับผมนะครับถ้าท่านไม่มีสติกเกอร์ของเรานะครับท่านก็แสดงว่าท่านไม่ได้ซื้อจากเราครับเราก็ไม่มีบริการหลังการขายเราไม่มีระบบรับประกันให้ท่านนะครับสำหรับท่านเอาไป
ใช่ค่ะ บ้าไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ อยากให้ไม่ใช่อะไรอยากให้ติดทุกคันนะคะ
ฮะ นะครับหากินง่ายๆครับ
คุณผู้ชมค่ะ ส่วนแผงข้างด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ เจาะเพื่อระบายความร้อนนะคะ
ครับเพราะด้านหน้าเรามีเจาะเราก็ต้องมีลมออกนะครับมีลมเข้ามีลมออกนะจ๊ะน้องเอิร์ธ
มีลมเข้า ใช่ พี่โจ้ค่ะ ในส่วนของปั๊มดิฉันบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆมาสวยมากแม่มุกเอาเลยจ้ะ เอาเลยจ้ะแม่คันนี้มาสวยมาก
นะครับทางด้านปั๊มทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกนะฮะที่ท่านได้รับชมและท่านได้มองเห็นขนาดนี้ก็คือปั๊มไฮดรอลิกเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเราไม่มีระบบการปรับแต่งหรือว่าระบบการถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฮดรอลิกนะครับผม
ครับผม
สายไฮดรอลิกนี้แท้ๆมาจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับมี mark ด้วยนะครับผมนะครับมี mark ทุกอย่างนะครับก็คือพูดง่ายสำหรับ
เดิมๆเนาะ
ปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็คือเราจะคงสีสันเดิมสเปคเดิมๆให้สำหรับคุณลูกค้าบางท่านพี่ทำไมพี่ตัวรถพี่พ่นแบบสวยเลยทำไมปั๊มไฮดรอลิกเครื่องพี่ไม่พ่นอันนี้คือเราไม่พ่นเพราะว่าเราจะให้คุณลูกค้าดูนะครับว่าปั๊มของท่านอันเดิมนะครับผมไม่ได้แกะไม่ได้ซ่อม
ปั๊มไม่พ่นล่ะ ถ้าตัวไหนมีการแกะเราจะมีการทาสีเนาะใช่ไหมรู้สึกเนาะ
ครับผมถูกต้องครับ อันไหนที่ว่าเราทำการเปลี่ยนโอลิงเราจะทำการถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ไปให้เจ้าของรถคันนั้นๆนะครับบอกว่าพี่คันนี้ของพี่โอลิงมันรั่วนะครับเราทำการเปลี่ยนในจุดนี้นะครับถอดออกมาแล้วนิ้วยังสวยนะครับแค่โอลิงยังดีเราทำการเปลี่ยนโอลิงให้ใหม่โอลิงที่ผมเปลี่ยนให้ท่านเบิกศูนย์นะครับถ่ายรูปกล่องให้ท่านดู
ใช่ แต่ถ้าคันไหนยังเดิมๆแสดงว่าปั๊มของคุณมาสวยแล้วค่ะมาสวยมาดีแล้วนะคะ
นะครับ ถูกต้องครับเราก็ไม่ได้ทำการ เปลี่ยนโอลิงนะครับในรุ่นที่เราทำการเปลี่ยนโอลิงก็จะมี1
ใช่
Mark ไฟซูเปอร์
มาร์คที
Mark เท
อะไรอย่างนั้น
แล้วก็ Mark ไฟธรรมดา
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็120รุ่น5นะครับทำการเปลี่ยนให้ใหม่
แต่ตอนนี้เราไม่มีแล้วเนาะ120รุ่น5เนาะ
120รุ่น5เราไม่มีครับขณะนี้กำลังหาอยู่เราจะต้องการเป็นแบบ
โอเค
control สั้นกันเลยทีเดียวเชียว
นะคะ ในส่วนของปั๊ม control ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคันนี้ปั๊มมาสวยจริงๆนะคะที่จริงรถเราปั๊มสวยทุกคันนี่ว่าบ่ได้นะคะ
ครับผม ใช่ครับแต่คันนี้สวยมากนะครับสวยเป็นพิเศษเพราะว่าอันนี้ น้องเอิร์ธได้ทำการถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้คุณลูกค้า
ใช่
คุณลูกค้าก็ทำการมัดจำกันเลยทีเดียวเชียว
ลูกค้าก็ว่า say yes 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 นะ
<laughs> ยังก็
say yes
ลูกค้าว่างไหนก็
say yes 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 นะคะ ก็เป็นการตกลงนั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ
ครับผม
ในส่วนของสายไฮดรอลิกค่ะ เป็นรายการเดียวที่ทางร้านไม่ทำการรับประกันนะคะ แต่ว่าเราก็ทำการอัดสายนะคะ ตรวจเช็คให้อย่างดี อันไหนใกล้แตก อันไหนรั่ว เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดก่อนจะจัดส่งนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นรายการที่ไม่ได้รับประกัน แต่ก่อนจะส่งตรวจเช็คให้เรียบร้อย
ครับผม
จ้ะมาในส่วนของหน้าอาร์มค่ะ เราก็ทำการเสริมให้นะคะ ทุกคันเลยแบบ3เส้นนะคะ แล้วก็บุ้งกีเดิมๆคันนี้มาเป็นบุ้งกีแบบ4ฟันนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นบุ้งกีใหญ่แบบ5ฟัน อันนี้เป็นของเก่านอกเด้อพี่น้องนะคะ คันนี้หรือคันอื่นๆก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เอาง่ายๆว่าไม่ได้เอาตามออปชันเดิมของรถก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะอันนี้ลูกค้าก็จ่ายเงินเพิ่มนะคะโอเค
ครับ แม่นครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของบูชสลักต่างๆ ก็ช่างของเราก็ทำการกลึงค่ะนะคะ แล้วก็เสริมแผ่นชิ้นเบ้ยพูดผิดนะขอโทษทีมันเย็นแล้วมันต้องการน้ำคอมันแห้งนะ
ขอมันแห
เสริมแผ่น้ลูกสาวเสิร์ฟน้ำด้วยจ้านะก็ทำการเสริมแผ่นชิมให้ทุกจุด
ง
แล้วก็อัดจาระบีให้ทุกจุดค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
ครับผม
ซีลกระบอกถ้ารั่วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะดิฉันขออนุญาตกินน้ำก่อนคุณโจเอารวดเร็ว
ครับผม
แสงจะไม่มีแล้วนะแม่เนาะ เร็วๆ ไปต่อ
อะไรครับก็มาถึงที่บุ้งกีกันแล้วทีเดียวนะฮะน้องเขาก็ยังจะบอกว่านะครับก็คือบุ้งกีนะครับก็สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ติดตามเราทางช่อง YouTube นะครับทุกๆคลิปทุกๆขั้นตอนในการที่เรารีวิวทำการตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงในนี้ต่างๆก็จะมีนะครับเราก็จะมองเห็นนะครับว่าช่างกำลังขวานรูบุ้งกีแล้วก็ทำการขวานรูชุดบุสลักก็หรือว่าชุดเราจะใช้เครื่องแบริ่งนะครับในการขวานนะครับส่วนที่กระบอกแน่นอนครับถ้ากระบอกไหนรั่วเราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมด
ครับผม
นะครับแล้วก็รวมถึงระบบภายใน ก็รวมถึงนะครับแอร์ฟิล์มเบาะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับพวก อิเล็กทรอนิกส์พวกไฟฟ้า
แมนแมนจ้า
นะครับอันนี้ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งเราติดด้วยระบบไฟส่องสว่าง LED
LED เด้อนี่ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ
เป็นของใหม่ครับแล้วตัวนี้นะครับผม
อันนี้เป็นตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านี้เราติดให้ทุกคันนะคะส่วนฟิล์ม
ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผม
อะไรจ๊ะอ๋อนี่เราติดให้ทุกคันอยู่แล้ว
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ถาดวางรองเท้า
ครับผม
ฟิล์มติดให้แบบเต็มคันนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแสงหมด คุณผู้ชม เดี๋ยวให้พี่โจพาดูภายในหน่อยนะคะ
แล้วเราดูภายในเดี๋ยวนี้มันก็มืดแล้วนะ
ใช่มืดแล้ว
ครับ นะครับอันนี้ก็เราจะไปแบบรวดเร็วทันใจนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ ไม่เข้าใจในเรื่องระบบ นะครับก็ เราก็จะมาดูระบบภายในกันนะครับเปิดสวิตช์ครับ อันนี้ผมเปิดไฟส่องสว่างไว้นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นคำว่าโกเบเราต้องให้หน้าจอดับคำว่าโกเบแล้วขึ้นมาตรฐานครับทำการสตาร์ทครับ นะครับ สตาร์ทเสร็จสับเรียบร้อย โอ้ยมันปรับแสงมาได้โอ้ปรับแสงได้นะครับเรามาดูโหมดต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น PM นะครับPM ก็จะมีบอกนะครับว่าเดี๋ยวนี้ท่านเหลือ ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่นะครับก็ PM นะครับก็แล้วแต่ท่านจะให้เราตั้งนะครับจะตั้ง500จะตั้ง 1,000 นะก็แล้วแต่อันนี้โหมดครับก็จะมี low high นะครับ โหมดนะครับมี low มี high เพราะตัวนี้เป็น06นะครับแล้วก็จะมี อันนี้เป็น05สิ มี low มี high นะครับมีระบบเจาะ มีระบบตัวคีบนะครับก็คือเราใช้แค่ low กับ high นะครับแล้วก็ เต่ากระต่ายครับนี่ เต่ากระต่ายอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะใช้สำหรับระบบเดินช้าเดินเร็วแค่นั้นเองนะครับไม่รวมกับระบบขุด auto ครับ auto นะครับ auto ก็ นะครับ auto ก็คืออันนี้ผมเร่งที่สุดนะครับมองเห็นเปล่าเนาะ นะครับ อันนี้เร่งที่สุดนะครับถ้า auto ก็คือเวลาเราแตะ control ก็จะเร่งอัตโนมัติครับนี่ผมเอา control ลงนะครับ ยกครับนี่ ยกครับ นะครับก็จะใช้งานได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอา control ขึ้นก่อน นะครับเรามาดูระบบต่างๆโอ้มันมืดแท้ มันมืดนะครับโอ้ไม่มีอะไรก็แอร์นะครับก็ปกติไป นะครับก็จะลดอุณหภูมิตรงนี้นะครับโอ้พี่มองไม่เห็นหรอก นะครับโอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาไฟแสงให้พี่ก่อน นะครับ โอ้วันนี้เรากว่าเราจะเช็ครถเสร็จนะครับก็มืดพอดี นะก็ต้องกราบประทานอภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ นะครับระบบตอนนี้นะครับก็จะมีไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง อันนี้เป็นไฟเลนนะครับไฟเลนก็วิบวับวิบวับด้านหลังนะครับนี่เห็นบอกครับวิบวับวิบวับนี่ครับไฟเลนนะครับ แล้วก็ นะครับระบบแอร์นะครับก็จะมีลดอุณหภูมินะครับก็ตรงนี้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นลด พัดลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น auto อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิดครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟบนหัวสวิตช์ไฟบูมนะครับอันนี้ผมเร่ง20นะครับ หน้าจอท่านมองเห็นเปล่าโอ้ยเอาหน้าจอใหม่เด้อ นะครับหน้าจอนะครับตัวนี้ตัวแรก ก็จะเป็นเกจความร้อนอันนี้เป็นเกจน้ำมันโซล่านะครับเดี๋ยวนี้อยู่ที่โหมด S นะครับแล้วก็อยู่ในโหมด เต่ากระต่ายนะครับท่านก็กดนี้จะเลือกโหมดครับโหมด High ก็คือเร็วสุด นะครับแล้วก็กดอีกทีโหมด B คือการหัวเจาะ โหมด A ก็คือตัวหนีบนะครับเราจะใช้กันแค่ S กับ High นะครับ S กับ H นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสวิตช์ auto อันนี้เป็นเต่ากระต่ายครับ เราก็ได้สำหรับเดินช้าเร็วๆอันนี้ที่ฉีดน้ำในกระจก นี่นะครับนี่ ครับน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ฉีดกระจกครับ นะครับอันนี้ก็เวลา 18 นาฬิกานะครับก็คือทุ่มนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะก็อย่างที่บอกไปนะครับเบาะเราก็ทำการหุ้มให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ นะครับแล้วก็จะมีช่องนั่งนะครับแล้วก็ฟิวก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีที่ เคาะกระจกฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้ท่านวิทยุติดตั้งให้ใหม่ครับ เดี๋ยวหาช่องเพลงฟังสักหน่อย เอาเลย แต่ว่าเขาไม่เข้าเสาอากาศขึ้น เสาอากาศไม่ได้ขึ้นครับ เสาอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเสาอากาศขึ้นใหม่ ปึ๊บ ก็วิทยุใช้ได้แล้วกันนะครับแต่เขาไปหาเอง ปิดครับก็ไม่มีอะไรนะครับนี่เสร็จสรรพเรียบร้อย ทุกอย่างนะครับก็สนุกอย่างที่บอกไปครับทำการล้างให้ท่านใหม่หมดนะครับนี่สะอาดอุปกรณ์ภายใน นะครับ ครับ อ่ะ อึ๊บ นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เรามาลองระบบออโต้กันครับโอ้ยขออนุญาตเบาแอร์ด้วย ครับเมื่อกี้เรายกครับ นะ เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ โอ้เร็วแท้อันนี้เป็น SK125 YV05 นะครับผม สวิงครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ เลื่อนเบาะหน่อยเกิดมาขาสั้นอ่ะ นะครับเรามาลองกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกระบบของเรานะทำการติดตั้งให้ท่านใหม่ นะครับตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า นะครับแล้วก็ ระบบเฟเชอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับทำการตรวจเช็คให้ท่าน นะครับก็อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะครับว่าบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมด นะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับเราจะมี รายการ ซ่อมบำรุงนะครับให้ท่านทุกๆเจ้านะครับหรือว่าทุกๆท่านนะครับทุกๆคันนะครับที่เราทำการซื้อขายกัน นะครับก็จะมีนะครับรายการแรกนะครับคร่าวๆก็มีการทำการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพร้อมไส้กรองทุกจุดนะครับแล้วก็ตรวจเช็คระบบ ความร้อนให้ท่านใหม่นะครับเปลี่ยนซีลกระบอกซีลกระบอก เสริมชิมนะครับแล้วก็ตรวจเช็คระบบความร้อนให้ใหม่นะครับพร้อมเจาะแผงข้าง นะครับก็คือตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดแล้วก็เช็คระบบช่วงล่างครับผม นะครับล้างแอร์ติดฟิล์มนะครับแล้วก็เก็บภายในเก๋งให้สวยงามนะครับ เก็บในเก๋งให้สวยงามนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับก็จะมี เบาะขาดไหมนะครับก็ถ้าเบาะขาดเราก็ทำการ หุ้มเบาะให้ท่านใหม่นะครับพวกแผงต่างๆนะครับอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นนะครับที่อยู่ภายในเก๋งนะครับว่า มีการชำรุดเสียหายอะไรมั่งไหมนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับ ครับก็เช่นเคยครับระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าก็มีอะไรมั่งอาทิเช่นนะครับรถแมคโครหนึ่งคันนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับหัวใจของเขาก็คือกล่อง CPU กล่อง CPU ทำหน้าที่อะไรครับกล่อง CPU ทำหน้าที่ในการควบคุมทุกอย่าง นะครับทุกอโนทุกสายไฟ นะครับที่เกี่ยวกับระบบการทำงานของไฮดรอลิกนะครับแล้วก็จะแยกออกมานะครับกล่องเครื่องยนต์นะครับกล่องเครื่องยนต์ทำหน้าที่อะไรเอ่ยกล่องเครื่องยนต์ก็ทำหน้าที่ในการควบคุมเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องนะครับ overload นะครับอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ในกล่องของเครื่องยนต์นะครับกล่อง CPU นะครับเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่ นะครับ reset ให้ท่านใหม่นะครับก็คือตรวจเช็ครอบเครื่องให้ใหม่ นะครับตรวจเช็คอุปกรณ์ของเหลวอุปกรณ์ต่างๆของ solenoid นะครับก็จะมาดูว่า solenoid นะครับก็จะมาดูกันว่านะครับระบบ solenoid ของท่านนะครับมีตัวไหนที่ว่าเปิดเต็มไม่เต็ม นะครับเราก็ทำงานตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็ตั้งรอบเครื่องให้ท่านใหม่นะครับ รอบเครื่องก็ต้องทำการตั้งให้ใหม่นะครับแล้วก็ pressure ครับเช่นเคย นะครับ pressure ก็คือทำการตรวจเช็คให้ใหม่ตั้งให้ใหม่ นะครับสำหรับโกบีรุ่นนี้นะครับ pressure ก็อยู่ประมาณ300กลางๆหรือ300ปลายๆนะครับอันนี้ต้องไปดู รายการอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็จำแค่คร่าวๆนะครับก็เรื่อยๆก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เช่นเคยครับนี่ เห็นไหมครับ วุสลักครับนี่เงียบๆอย่างนี้นะครับเราทำการ ทำให้ท่านใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคนบูม นะครับ สลักการบูมนะครับแล้วก็ตูกระบอกยก ปลายกระบอกยกนะครับแล้วก็ชุดบุ้งกีนะครับทำให้ท่านใหม่ตัวนี้เดิมมาเป็นบุ้งกี4ฟันนะครับคุณลูกค้าต้องการเป็น5ฟัน เราก็ทำการ เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับเปลี่ยนเป็น5ฟันอันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับก็แล้วแต่เราตกลงกันนะครับก็มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ 15,000 บาท นะครับ 20,000 บาทนะครับแล้วท่านจะเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นบุ้งกีใหม่ บุ้งกีเก่านอกนะครับแต่ถ้าผมชอบบุ้งกีเก่านอกครับ แต่บุ้งกีใหม่รูปทรงมันสวยงามนะครับแต่ก็บุ้งกีใหม่ของผมนี่ก็เป็นเกรดดีนะครับผมเป็นเกรดพรีเมียมเลย ก็ว่าได้นะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างครับ ระบบช่วงล่างเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะไม่ว่าจะเป็นระบบ roller นะครับแล้วก็ ตัวเดินนะครับตัวเดินก็อย่างที่บอกไปนะทำการตรวจเช็ค ระบบน้ำมันให้ท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบของเหลวครับมีอะไรบ้างเอ่ย ระบบของเหลวนะครับก็มีน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิงน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันโซล่าครับทำการเปลี่ยนท่านใหม่ รวมถึง ไส้กรองจุดๆนะครับนี่ก็คือเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับรถขุดนะครับรอบเคลื่อนได้ pressure ตรงสเปคนะครับ solenoid สั่งจ่ายทุกตัวสายไฟไม่มีชำรุดเสียหายนะครับปลั๊กไฟนะครับไม่มีคราบเกลือ นะครับ นะครับ overload ได้ความร้อนได้ครับทำงานก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนรั่วซึมหลวมอะไรพวกนี้ มันเป็นของภายนอกนะครับ แต่ก็อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องแล้วแต่ บางพื้นที่แล้วแต่ร้านแล้วแต่คนขาย นะครับ ว่าเขาจะเปิด ใจคุยกับท่านหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ เปิดใจให้ท่านเต็มร้อยกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า เราทำรถให้ท่านไปดีสวยงามนะครับ ท่านก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ มาซื้อกับเรา นะครับ แล้วก็ท่านซื้อรถจากเราไป นะครับรถไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ท่านก็คิดถึงเรานะครับ เอาง่ายๆครับ ไม่มีมากมาย บริการด้วยใจนะครับ ใส่ใจทุกชิ้นงาน นะครับด้วยความปรารถนาดีจากบ่าวโจ้เมืองอุบลครับ <laughs> พอครับ ลองมากไม่ดีครับน้ำมันจะยุบนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าจะได้เติมเยอะนะครับ ก็ เวลา เราทำการซื้อขายคุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อย
โอเค พี่มุกค่ะแสงยังได้ไหม นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่โจเอาขึ้นเทรลเลอร์ก่อนเนาะ
เอา
อย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูจะไลฟ์สดเดี๋ยวหนูจะไลฟ์สดแป๊บนึงแต่ว่าไลฟ์สดนะแสงได้อยู่ลงมาลาคุณผู้ชมก่อนใช่เพราะพี่โจต้องใส่เบาะอีกนะคะขณะพี่โจใส่เบาะหนูก็จะไลฟ์สดไปด้วย
เสียงได้อยู่บ่
<laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆเลย ที่เสียสละเวลามีค่ามาดูเราสองคนนะคะ
นะครับก็วันนี้ก็เอาเราอาจจะไลฟ์สดกันแบบมืดๆหน่อยนะครับก็ต้องกราบประทานอภัย
ใช่จ้า
FC ทุกๆท่านนะครับ ก็คือนะครับก็บางท่านนะครับไม่ได้มาตรวจรถครับเราก็ตรวจให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
อาจจะมืดค่ำหน่อยนะครับ ก็คืออาจารย์ก็แล้วก็มีอาจารย์จอยแล้วก็ช่างอั๋น
ใช่ค่ะแล้วก็ทีมงานของเราเนาะ
เขาก็ทำแล้วก็ทีมงานของเราครับ ตรวจเช็คให้ท่านทุกจุดนะครับ ถ้าไหนไม่ดีเราก็ไม่ปล่อยแน่นอนนะครับ อาจจะมืดค่ำหน่อยก็ตาม มาตรฐานสากลหรือว่าตามเนื้อผ้า
ใช่ไม่ใช่อะไรช่วงนี้แบบว่ารถออกถี่ๆนะคะแล้วก็
ครับผม
บางทีเราอาจจะใช้ระยะเวลาตรวจเช็คเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าส่งตามกำหนดวันที่คุณลูกค้าขอมาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะพร้อมด้วยบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้แบบนี้นะคะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
รวมถึงมีการรับประกันสินค้า
ครับ
ก็ให้โทรมาที่เบอร์โทร
ครับ
085-840-0788 ค่ะเลขหนึ่งเบอร์ค่ะ พี่เขาแบบน้องพูดไปเลยนะคะ
0 082-919-3748ครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง
นะครับ
YouTube ของเรานะคะรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ